ว่าเหอะจริงๆ พี่ป๋อก็ด้วยเวลาเจอกันเนี่ยก็จะพาลูกไปเที่ยวด้วยกันผมว่าเนี่ยนะควรจะเริ่มสร้างสังคมให้ลูกเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นเบบีอยู่
ครับ อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันแล้วก็ผมว่านะเห่อะมากเลยนะสำหรับทั้งพี่ป๋อแล้วก็ตัวพี่หนุ่มคือแบบต่างคนก็ต่างเห่อลูกมากแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็เลยคุยกันถูกคอเพราะต่างคนก็ต่างเป็นคุณพ่อมือใหม่
เป็นธรรมดา ครับ อืม
ทั้งกับนอกจากจะเป็นพี่ป๋อแล้วก็ยังมีพี่มอสด้วยแล้วก็พี่อ้อมพี่นิน่าด้วยมันก็จะเป็นแก๊งๆเลยครับคุยกันเรื่องลูกมีอะไรก็ช่วยๆกันปรึกษากันได้
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็น้องอันดาเนี่ยตอนนี้เนี่ยน่ารักขนาดนี้มีคนมาทาบทามให้เป็นพรีเซนเตอร์บ้างหรือยังซึ่งเจ้าตัวก็ตอบเลยค่ะตอนนี้น้องก็8เดือนแล้วเนาะแล้วก็นิตยสารเนี่ยก็มีถ่ายไปหลายเล่มแล้วค่ะมีการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับขวดนมเขาก็มีตื่นเต้นเวลาที่เจอคนเยอะๆแต่ว่าถ้าถ่ายหนังสืออะไรแบบนี้นะคะก็ได้อยู่แต่เวลาไปกองเนี่ยก็ไม่ได้พาเขาไปด้วยเพราะว่ากองของผมเนี่ยที่ถ่ายละครถ่ายอะไรเงี้ยมันกันดารก็เลยไม่เอาน้องกับไม่ได้เอาน้องไปด้วยแต่สาวฝ้ายเนี่ยจะเป็นคนดูแลลูกเวลาพี่หนุ่มเนี่ยไปถ่ายละครหรือว่าไปกองละคร
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ถูกต้องนะครับต้องรอติดตามกันว่าน้องอันดาโตขึ้นจะได้เชื้อพ่อหรือว่าได้เชื้อแม่
ค่ะ อืม นั่นน่ะสินี่เหมือนเขาก็เริ่มเตรียมปั้นเข้าวงการเหมือนกันนะ
เตรียมปั้นเพราะอย่างที่รู้กัน
ทั้งถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ
ถูกต้องนะครับรอติดตามแล้วกันก็น่าจะเป็นดาวดวงใหม่
ค่ะ ใช่แล้ว
ของทางวงการบันเทิงแต่อาจจะต้องรออีกเพราะว่าตอนนี้เท่าไหร่8 เดือนเองอ่ะ
8 เดือนยังน้องยังเด็กอยู่มาก
รอติดตามพัฒนาการของน้องอันดากันได้
ใช่แล้วพี่เต้ยคุณดูดิน้องแค่8เดือนโอ้โหถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ สังเกตตอนนั้นพี่เห็นหลายๆคู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคุณน้องณดากับคุณกบสุวนันท์
ออกงาน ค่ะ อืม
วันนั้นก็เคยเจอครั้งหนึ่งคุณวิลลี่กับน้องวิน
ใช่แล้ว
อย่างนี้ก็รู้สึกว่าดูเป็นครอบครัวที่ น่ารักแล้วก็รับงานเป็นครอบครัวด้วยกันก็ถือว่าโอเคพาลูกๆเนี่ยมาเจอเหมือนว่าเป็นการเตรียมความพร้อม
ค่ะ อืม
ก่อนที่จะโตขึ้นเนี่ยอาจจะได้เป็นดาราหรือได้เป็นศิลปิน
อาจจะเป็นซุปตาแถวหน้าของบ้านเราก็ได้เนาะไม่แน่
ไม่แน่รอดูติดตามกันได้นะครับมางานที่อีกหนึ่งงานสำหรับงานที่ใช้ชื่อว่านี่เลยแม่โขง
ค่ะ
Present Bangkok Chef Festival 2013นะเป็นการเปิดประสบการณ์สุด Exclusive นะครับกับ 5 สุดยอดเชฟไทยนะฮะแล้วก็ 5 วัสดุชั้นเลิศกับ
อืม
25 เมนูพรีเมียมและมินิคอนเสิร์ตจาก 5 ศิลปินนะครับซึ่ง
ค่ะ
งานนี้จัดโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับในนามก็คือแม่โขงนะฮะเป็นแบรนด์เครื่องดื่มไทยระดับ World Class นะครับซึ่งในงานนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นปรากฏการณ์ถือว่าเป็นสำคัญและก็ที่สำคัญเป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อเป็นการรวมตัวกันของสุดยอดเชฟนะฮะไม่ว่าเป็นเชฟบุญธรรมเชฟชุมพลนะครับเชฟปุ๊นะฮะรวมถึงเชฟเคนเชฟปิงแล้วก็มีอีกหลากหลายเชฟแต่ว่าบรรยากาศวันนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ค่ะ
เป็นไงครับกับภาพบรรยากาศนะฮะแม่โขง present นะครับ
ค่ะ อืม
Bangkok Chef Festival 2013 นะครับคิดดูว่า
ค่ะ
5 สุดยอดเชฟไทยนะฮะกับ 5 วัตถุดิบชั้นเลิศ
ใช่แล้ว โอ้โห
แล้วก็ 25 เมนูพรีเมียม แล้วก็มินิคอนเสิร์ตจาก 5 ศิลปิน
5 5 5 5 5
5 5 25 <laughs> ไม่ใช่หรือเปล่าอ่ะก็ติดตามกันได้เร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมแบบนี้ดีๆสำหรับแม่โขงนะฮะรอติดตามกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มากันอีกหนึ่งข่าวที่เรียกได้ว่ากำลังโด่งดังมากๆก็หลังจากที่คุณโดมปกรณ์ลำมันเรื่องเกี่ยวกับความรัก
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ ใช่แล้ว
นะณตอนนั้นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าณตอนนี้ก็บอกว่ากำลังสนิท
อืมเหมือนกับว่าแบบคุยกันศึกษานิสัยใจคอแต่ว่ายังเรียกว่าแฟนไม่ได้
ประมาณนั้นซึ่งทางน้องเมทันก็ออกมาพูดเหมือนกัน
ใช่แล้ว ค่ะ
คือถ้าจำไม่ผิดนะน้องเมทันออกมาพูดก่อนคุณโดม
อืมใช่ใช่ใช่
ก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันสนิทกันอะไรก็วันนี้ก็เลยมาอัปเดตกันนิดนึงว่าเฮ้ยปัจจุบันล่ะเป็นอย่างไรบ้างเขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของหลายคนมันมีข่าวเมาส์มาประมาณว่าเฮ้ยหลังจากที่เขาบอกว่าคบหาดูใจกับคุณโดมสนิทกับคุณโดม
ค่ะ อืม อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยภายในสามสาวง The Poison เนี่ย
ใช่
เขาจะได้รับสิทธิพิเศษกว่าคนอื่น
ในค่าย
นี่ไง
Iconic Record อย่างเงี้ยเหรอ
ในวงของเขาเขาบอกจริงๆแล้วทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะอย่างที่บอกไปก็มันไม่ได้มีความพิเศษหรืออะไรมากไปกว่านั้นนะครับแล้วก็ถามว่าความสัมพันธ์สรุปณตอนนี้เรียกว่าอะไรเขาบอกนะตอนนี้จริงๆแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่สนิทกันดีกว่า
ในอ๋อ ค่ะ อืม เป็นคนที่สนิทกันแล้วก็ทำงานร่วมกันอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ประมาณนั้นดีกว่าอย่าใช้คำว่าเฮ้ยเป็นแฟนหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้เพราะอย่างที่รู้กันมันคือณตอนนี้เนี่ยเขาแค่เพิ่งเริ่มที่จะสนิทกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ศึกษาศึกษานิสัยใจคอกัน
เดี๋ยวถ้าไปพูดไปอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีด้วยเนาะ
ประมาณนั้นนะครับรวมไปถึงว่าสิทธิพิเศษอะไรแบบนี้เขาบอกจริงๆแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างนะครับที่จะกังวลมากๆกับเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่รู้กันการทำงานพอบางทีเรามองว่าเฮ้ยคนนี้โอ้ยได้รับสิทธิพิเศษจากพี่โดมชัวร์ไม่ต้องมาซ้อมร้องเพลงไม่ต้องอะไรเงี้ยเขาบอก
ค่ะ อืม อืม
จริงๆแล้วนะฮะกังวลมากก็ค่อนข้างซีเรียสมากกับเรื่องนี้แต่ว่ายืนยันเลยว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมจริงๆนะฮะไม่มีการว่าเฮ้ยคนนู้นคนนั้นคนนั้นไม่มีอย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
คุณ
เมทัลหรือ
เมทันเนี่ยนะฮะก็ได้มีการคุณพ่อเขาพี่รัง
<laughs> ค่ะ อืม
ล็อกเคสต้าเนี่ยได้มีการพูดคุยหรือว่าพูดอะไรบ้างกับเรื่องของความรักในครั้งนี้เขาบอกจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยก็จะเลี้ยงแบบว่าร็อกหน่อยอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะรวมไปถึงคุณพ่อเนี่ยก็จะปล่อยแบบว่าฟรีสไตล์นะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะคอยดูแลแบบห่างๆไปด้วยนะปกติคุณพ่อเนี่ยจะคุยเรื่องของการทำงานนะฮะเรื่องของงานเพลงนะฮะเรื่องของการเล่นดนตรีมากกว่าแต่ว่าถามถึงเนี่ยกระแสที่เจอเนี่ยเขาก็คือที่บ้านจะกลัวเรื่องของเรียกได้ว่าเป็นการเกาะคุณโดมดัง
อ๋อเพราะว่าจริงๆมันก็มีกระแสข่าวนี้ออกมาเหมือนกันนะพี่เต้ย
ประมาณนั้นหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคือเป็นใครเนี่ยเมทันเป็นแค่นักร้องอะไรอย่างนี้
อืม เป็นแค่นักร้องไม่มีใครรู้จักหรอกแต่พอกลายเป็นแบบมีข่าวกับโดมปุ๊บโอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะทีเนี้ย
แล้วคิดดูคุณโดมบอกกันเป็นใคร ประมาณนั้นเขาบอกว่าก็จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้คนมองเรื่องของการเกาะกระแส
ค่ะ
พี่เขาดังนะจริงๆที่บ้านเนี่ยก็เรียนดนตรีอยู่แล้วด้วยนะคะแล้วก็หนูก็ได้ทำอะไรมากมายคือสุดท้ายก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องรอคือเรามีความสามารถเนี่ยเราก็ต้องใช้ความสามารถ
อืม ค่ะ ก็เหมือนกับว่าแบบเฮ้ยมีข้อครหาแบบนี้มาก็เลยแบบเฮ้ยพิสูจน์ตัวเองนะว่าฉันนี่ก็มีความสามารถอะไรประมาณนี้
ของเรา ถูกต้อง คือไม่ให้ใคร ไม่ให้ใครเนี่ยมาดูถูกเราได้ว่าเฮ้ยอันนี้โอ้ยเด็กเส้นพี่โดม
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูว่าเคยไปสัมภาษณ์เขามาเหมือนกันเขาบอกว่าไม่อยากให้มองอะไรแบบนั้นอยากให้ดูที่ผลงานแล้วก็ติดตามผลงานของเขามากกว่า
ยังไงบ้าง ถูกต้องครับรวม
ค่ะ
ไปถึงถามว่าเฮ้ยคุณโดมเคยพาคุณโดมไปรู้จักกับคุณพ่อหลังล็อกเคสตาบ้างหรือเปล่านะครับก็บอกว่าตรงนี้ก็ยังไม่เคยเลยค่ะนะฮะแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรคือยังไม่ได้เจอเพราะว่าเรายังไม่ได้คบกันแบบว่า
อืม ค่ะ
จริงๆจังๆนะฮะคือเรายังไม่ได้ตกลงกันว่าจะคบกันมากกว่านะฮะแค่เหมือนว่า
อืม
สนิทกัน
สนิทกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างงี้เนาะ
ประมาณคืออาจจะสนิทในระดับหนึ่งสนิทมากกว่าเพื่อนๆหน่อยนะครับคืออย่างที่บอกไปก็สนิทเท่านั้นเหมือนกับหลายๆคนที่เขาสนิทกันก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องพาไปหาคุณพ่อหรือว่าอะไรแบบนี้ส่วนข่าวของประเด็น
ค่ะ ค่ะ อืม
มันมีมาประเด็นที่ว่าอดีตหวานใจของคุณโดมปกรณ์ลำประมาณนั้นนะคะได้โพสต์ข้อความเหน็บกัดเมทัลผ่านอินสตาแกรม
สาวกัจจัง มีอันนี้อีกมาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว
หลังจากตอนนั้นอะไรนะฮาเลมโดมหนูจำได้
ฮาเลมโดมนะฮะแต่ว่าคราวนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ปฏิเสธว่าเฮ้ยก็ไม่เคยรู้แล้วก็ไม่ได้เคยติดตาม IG ของใครอยู่แล้วก็ไม่มีใครมาเคยมาบอกอยู่แล้วด้วยนะครับรวมไปถึงว่า
อื ม ค่ะ
เมื่อกี้เราฟังเมทัลสัมภาษณ์ไปแล้ว
อืม
คราวนี้เราก็ลองมาฟังทางฝั่งวงไม่ฝั่งเพื่อนเขาบ้างฝั่งเพื่อน
พี่โดม อ๋อ ฟัง วงพอยซัน
ว่าเฮ้ย
อีกคนเหนือชื่อไม่รู้แต่หนูจำได้เพจพลอย
เพจพลอยกับน้องแปมนะฮะก็เขาบอกจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยก็ชิวๆค่ะ
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าพวกเราเนี่ยคือสนิทกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
เราไปไหนด้วยกันตลอดเวลานะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะเฮ้ยออกมาให้ข่าวว่าเฮ้ยเพื่อเข้าข้างกันว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วเขาเป็นนิสัย3คนนี้จะเป็นนิสัยค่อนข้างที่จะแมน
ค่ะ อืม เหมือนแบบเป็นผู้หญิงห้าวอะไรอย่างงี้
ลุยๆ
ไม่ได้เป็นสาวหวานอะไรอย่างงี้เนาะ
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เข้าใจกันมากกว่าเราก็เฮฮากันเหมือนเดิมทุกอย่างยังคงปกติเหมือนเดิมคือหนูกับพลอยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ตามข่าวคือก็ตามข่าวบ้างแต่เชื่อเถอะว่าคนเราเนี่ยแยกแยะกันได้เรื่องส่วนตัวกับเรื่องการทำงานแล้วก็เชื่อเถอะว่าพี่โดมเขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พอที่จะรู้ว่าเอ้ยส่วนตัว กับเรื่องการทำงาน
กับเรื่องงานก็ต้องแยกแยะกัน
เพราะอย่างที่รู้กันคุณโดมก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยแล้วก็โอ้โหเขาบอกว่าการทำงานค่อนข้างที่จะเคี่ยวมากนะพี่โดมคือถ้าไม่ผ่าน
ค่ะ คือถ้าทำงานก็ทำงานจริง
คือถ้าไม่ผ่านเขาไม่ผ่านจริงๆเขาค่อนข้างที่จะ
ๆอืม
strict มากๆนะกับเรื่องราวของการดนตรีเรื่องของการทำเพลงของเขาก็รอติดตามแล้วกันว่าความสัมพันธ์ของคุณโดมนะฮะกับคุณเมทัล
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
จะคืบหน้าไปอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้อง
ใช่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนสนิทอยู่
เดี๋ยวต้องรออัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับก่อนจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ B1 เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและก็แอลกลูตาไทโอน ที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับส่วนใครที่อยากจะติชมรายการติชมกันมาได้นะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ